สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะนะสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปในตัวเด่นทั้งสองฮานอยเลยครับ เฉียดไปทั้งสองฮานอยเลยนะครับเนาะนะไม่เป็นไรนะครับ สงสัยท่านเขาคงโมโหเรื่องทุเรียนนะครับ ยังไม่ได้ทุเรียนเลยครับอ่าเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับ ก็หวานไปนะครับเนาะเออนะครับผมพูดเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและดูสถิติหวยที่ออก มีสติในการรับชมนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม เฮ้อนะครับเนาะ เคลียร์กันไม่ลงตัวครับเมื่อวานนี้ เออ ก็นั่นเลยครับ เสียดายนะครับเนาะเออนะครับ อุตส่าห์หลักสิบมาแล้วครับ หลักหน่วยนี่ทั้งสองฮานอยเลยนะครับเนาะ ให้ไปพิเศษนะครับฮานอยพิเศษก็ ให้ไปศูนย์ สองนะครับ ก็ออกมาศูนย์สามอ่าเนี่ย ยังยังเจ็บใจไม่พออีกมาฮานอยปกตินะครับ ให้ไป ให้ไป อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เริ่มจะเบลอร์แล้วผม ฮานอยพิเศษนะครับเออให้ไปห้าหนึ่งห้าสองนะครับออกมาห้าสาม นะครับสำหรับฮานอยธรรมดานะครับให้ไปศูนย์สองออกมาศูนย์สามนะครับก็ เสียดายครับนะไม่เป็นไรครับก็เราก็แบ่งๆคืนเขาบ้างนะครับเนาะ สลากกินแบ่งนะครับเนาะเออนะครับก็ วันนี้ผมก็ปิดเครื่องแล้วครับนี่เดี๋ยวลุงแกจะโทรมาอีกนะครับ เออท่านโทรมาถามไปกินทุเรียนอย่างเดียวเลยก็นะผมว่าเดี๋ยวจะส่งเคอรี่ไปให้แกก็แล้วกัน อ่ะนะครับก็ สำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูใหม่นะครับติดตามใหม่นะครับคนที่มาดูใหม่นะครับก็ ผมจะให้แนวทางก็คือก็ผมก็จะพูดไปนะครับก็ไม่กี่นาทีแล้วครับพยายามดูตั้งแต่ต้นนะครับจนจบนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ดูนะครับว่าเลขเด็ดตัวเด็ดมันเป็นตัวไหนนะครับเนาะแล้วก็ไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับ ผมเป็นคนดวงเฮงนะครับอ่ะนะครับเรียกว่าคนดวงเฮงก็พอครับต้องเรียกว่าแอดนะครับอ่ะนะครับผมไม่ได้เก่งถึงขั้นเป็นอาจารย์นะครับผมก็แค่คนธรรมดาคนนึงนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ กดติดตามไว้นะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเอาให้มันถึง ห้าหมื่น สักทีนะครับเนาะกดติดตามนะครับใครมีของลูกของหลานนะครับก็เอาไปยืมยืมกดเห็นเล่นเกมอยู่บอกมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวกดติดตามคนดวงเฮงให้หน่อยยืมยืมกดของใครก็ได้ครับเออนะครับช่วยๆกันกดติดตามนะครับคนจะได้ติดตามเยอะๆนะครับเราจะได้รู้กันเยอะๆแล้วก็จะได้ช่วยเหลือนะครับเนาะอ่านะครับก็ อาจจะมีเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างนะครับก็ปะปนกันไปนะครับเนาะอ่านะครับก็ แต่หลุดแบบน่าเสียดายนะครับ เออนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับในวันที่สิบสามอ๋อนะครับ ก็มาสำหรับฮานอยพิเศษนะครับในวันนี้นะครับเมื่อวานผมพูดตัวเด่นไปให้ผิดนะครับเนาะอ่านะครับในวันนี้นะครับก็ไม่พูดผิดวันนี้ขออนุญาตนะครับฮานอยพิเศษนะครับผมจะใช้สูตรใหม่นะครับเนาะอ่าสูตรใหม่นะครับในวันนี้นะครับ ก็หลุดมาสามหรือสี่วันแล้วนะครับเนาะฮานอยพิเศษเนี่ย สำหรับ เด่นนะครับ ฮานอยพิเศษรอบ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับก็จะเป็นเด่น เจ็ดแล้วก็เด่นแปดนะครับ เน้นนะครับถามว่าเน้นตัวไหนนะครับวันนี้ผมเน้นให้นะครับ ก็จะเป็นเจ็ดนะครับอ่ะไปตามน้ำครับช่วงนี้เจ็ดมาแรงนะครับ เน้นเจ็ดได้เลยครับรูดไปได้เลยนะครับหรือถ้าใครทุนน้อยนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผม จับชุดให้นะครับสักสองชุดเนาะสองชุด ก็สำหรับชุดแรกนะครับก็จะเป็นชุดเฮงรับทรัพย์นะครับก็จะมีแปดคู่นะครับแล้วก็ชุดเฮงรับเงินจะมีสองคู่นะครับอ่ะเลือกสูตรไหนเลือกชุดไหนก็ได้นะครับชุดแรกนะครับก็จะเป็นเจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหก แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า แล้วก็แปดหกนะครับ นะครับชุดแรกนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นชุดเฮงรับเงินก็คือ เจ็ดแปดแล้วก็แปดศูนย์นะครับ นะ สำหรับในวันนี้นะครับก็ไม่มีในหลักร้อยนะครับเนาะนะเอาวันเว้นวันนะครับหลักร้อยนี่เอาสองตัวให้ได้ก่อนนะครับสองตัวก็ ลองสูตรนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับก็คงจะมาได้แล้วล่ะครับเนาะอ่า ก็อ๋อนะครับสำหรับในวัน เสาร์นะครับที่สิบสามนะครับเนาะอ่าผมก็มีแผนว่าจะไปจันทร์นะครับถ้าใคร เห็นหรือ เจอกันนะครับก็ทักทายกันได้นะครับเนาะคนดวงเฮงวางสิ ก็ว่าจะไปนะครับไหว้พระนะครับเนาะอ่าครับหาทำบุญนะครับเอาสัก วัดเอาให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมก็ ดูไปนะครับก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณสิบวัดนะครับก็จะพยายามไปให้ได้เยอะที่สุดนะครับไปสองวันครับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับอ่านะครับก็ ยังไงก็นะครับเอาจะเอาบุญมาฝากนะครับทุกท่านนะครับอ่านะครับก็ดวง ยังไม่มีนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพูดเลยก็ดวงอาจจะลดลงก็ได้นะครับที่เลขเฉียดวันนี้ครับก็อ่ะไปเสริมดวงอีกครับไปเสริมดวงอีกนะครับจะได้ทุกคนจะได้โชคดีนะครับเฮงๆไปด้วยกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะครับปกติที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับเมื่อวานผมก็ทะแม่งทะแม่งอยู่เออมันหรือว่ามันจะมาเบิ้ลนะครับมีคิดว่าถ้าเบิ้ลตัวเจ็ดเจ็ดนะครับให้ไปศูนย์ศูนย์เก้าเก้านะครับ ก็ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ให้เบิ้ลนะครับเนาะเออนะครับก็ออกมาเบิ้ลตัวนี้ก็ เสียดายครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สำหรับเด่นในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเด่น แปดนะครับ แล้วก็เด่นหก วันนี้นะครับหวยนะครับในวันที่สิบสามคิดว่าน่าจะเลขสูงกันเยอะนะครับ เน้นนะครับผมเน้นให้ตัวเดียวเลยนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เด่นนะครับเอาใหม่ครับเด่นเจ็ดเออแล้วก็เด่นหกนะครับ เน้นนะครับตัวเดียวไปไปตามน้ำกันไปนะครับก็จะเป็นเด่นเจ็ดนะครับรูดเจ็ดได้เลยครับ จับคู่นะครับชุดแรกนะครับชุดเฮงรับทรัพย์นะครับก็จะเป็น แปดเจ็ด เก้าเจ็ด สามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ด หกแปด หกเก้า หกสาม หกสี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดเฮงรับเงินนะครับก็คือ ห้าเจ็ดนะครับแล้วก็ หกห้านะครับอ่ะนะครับดูว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะอ่านะครับก็ครบทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับเนาะก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยวันนี้นะครับ เมื่อวานหลักร้อยนี่กลับหัวนะครับให้หกเป็นเก้าซะงั้น อ่ะวันนี้นะครับก็คือ หนึ่งครับยืนหนึ่งอย่างเดียวเลยครับในหลักร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจับให้สักสี่ชุดนะครับถ้าไม่พอใจก็นำหลักร้อยนะครับไปจับกับสองตัวที่ผมให้ไปก็ได้นะครับเนาะอาจจะมานะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องโทรไปเคลียร์กับท่านคนนี้ละอ่านะครับโทรไปเคลียร์กับ ท่านนายกกองสลากเวียดนามแล้วบอกเดี๋ยวโทรไปบอกแกว่าเดี๋ยวส่งเคอรี่ไปให้ทุเรียนนะครับ อ่านะครับ แกอยากกินทุเรียนแกทวงสงสัยแกหงุดหงิดนะครับเมื่อวานนี้ โทรมาทวงเมื่อวานนะครับไม่ได้ไปทั้งนั้นก็เลย ไม่เข้าเออนะ หลักร้อยเป็นหนึ่งเนาะผมจับให้สี่ชุดก็จะเป็นหนึ่ง หกแปด หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกสี่ แล้วก็หนึ่ง เจ็ดหกนะครับผมอ่านะครับก็นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับฮานอยทั้งสองฮานอยเลยนะครับเนาะในวันนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่านะครับเนาะ เดี๋ยวสำหรับผมจะเก็บภาพบรรยากาศนะครับไปทำบุญนะครับมาฝากนะครับยังไงก็ไปกดติดตามเพจไว้นะครับเพจคนลุงเฮงนะครับไปกดติดตามไปถูกใจไว้นะครับสำหรับเพจนะครับก็เผื่อมีอะไรนะครับอัปเดตข่าวสารอะไรก็ ลงในเพจนะครับไปติดตามกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะเอาบุญมาฝากนะครับก็ วันพระด้วยเออนะครับในวันที่สิบสามวันเสาร์นี้ก็ใคร ที่มีโอกาสนะครับก็วันพระนะครับอาทิตย์ละวันนะครับก็ไปทำบุญนะครับเนาะนะครับ สวดมนต์ไหว้พระนะครับเข้าวัดนะครับเนาะนะก็จะได้ เสริมดวงนะครับเราจะได้โชคดีนะครับถ้าใครไม่มีดวงก็ต้องมาดูคนเฮง ถ้ายังไม่มีดวงอีกก็ต้องมาดูคนเฮง ดูคนเฮงแล้วยังไม่มีดวงแสดงว่าก็คงไม่มีดวงก็ต้องไปเสริมดวงทำบุญนะครับอาจจะทำกับผมก็ได้นะครับหรือทำที่อื่นก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการสนับสนุนช่องนะครับเนาะขอบคุณทุกๆท่านนะครับถ้าไม่มีทุกคนทุกท่านนะก็ไม่มีช่องคนดวงเฮงในวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุตส่าห์ไว้ใจแล้วก็เชื่อใจนะครับให้ กำลังใจกันนะครับคอมเมนต์นะครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ